เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าสัญญาณหรือว่าเสียงจะเป็นไงไม่แน่ใจนะ จะชัดหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวรอคนนิดนะครับ คุณอามองเรามองกล้องอันนี้ โอเค ตอนนี้นะครับอยู่กับ คุณอา
ครับ
ที่นั่งนี่ก็คือคุณอา
มนู
มนูนนราสดใส
ครับผม ครับ
ตอนนี้ได้มีโอกาสครับมาทำ ข่าว ในเรื่องท่องเที่ยวของคลองมหาสวัสดิ์จังหวัดนครปฐมครับในเรื่องของตอนนี้ก็คือที่นี่กลายเป็นชุมชนที่มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เข้ามาสวัสดีครับ เชิญเกษตรครับ
ไม่ธรรมดาครับในนี้เรามีท่องเที่ยวอะไรบ้างอ่ะ
เราจะพาไปที่นาบัว
ที่เรามา ครับ
นาบัวที่นี่ก็จะเป็นนาบัวที่เราสำหรับใช้บูชาพระ
ครับ
เรียกพันจัตบุตรหรือจัตบงกฎนะครับแล้วก็หลังจากที่เราไปเที่ยวนาบัวแล้วเราก็จะมีเรือให้พายเล่นในนาบัวด้วย นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะนั่งเรือลำเดิมเนี่ยครับกลับมาที่กลุ่มแม่บ้านแปรรูปกลุ่มแม่บ้านแปรรูปที่นี่จะแปรรูปพวกข้าวตังหน้าธัญพืชหน้าหมูหยองไข่เค็มเสริมเอาดีและผลไม้หญิงต่างๆที่นี่แหละเราจะมีการทดลองฝึกทำด้วยแล้วก็ทานเองด้วย
ครับ อ๋อ โอ
หลังจากนั้นเราก็จะมาที่บ้านน้ำฟักข้าวบ้านน้ำฟักข้าวเนี่ยเราจะเป็นการแปรรูปนะลูกฟักข้าวให้เป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
้
แล้วก็เวลาที่ดื่มเข้าไปกินเข้าไปเขาบอกว่ามันจะชะลอความแก่ได้ แต่สำหรับผมเองเนี่ยเขาบอกว่ากินไม่ได้
อ๋อ ไม่ต้องชะลอแล้ว
ครับเพราะว่ามันแก่แล้วอย่างผมเนี่ยกินไม่ได้เขาบอกว่าต้องอาบเลย
ครับ <laughs> เอาทั้งตัว
ครับ ต้องอาบทั้งตัว
ก็ถือว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่บอกว่าเป็นเชิงเกษตรที่กำลังได้รับความนิยมที่นี่เปิดมาเห็นบอกเปิดมา10
เชิงเกษตร ครับ
กว่าปีแล้ว
17 ปีตั้งแต่ปี 2543
โอ้โหขนาดผมอยู่แถวนี้นี่ผมยังไม่รู้เลยนะ
ครับครับ
โอ้โห
เรายังมีสวนผลไม้ให้เที่ยวชมอีกนะ
มีสวนผลไม้ด้วย
สวนผลไม้ที่นี่จะมีผลไม้ตามฤดูกาล
เป็นไงบ้างงานที่เรามาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้
เยอะแยะเลยครับ หมายถึงว่าทำให้ผู้ที่ได้มาเที่ยวชมได้สัมผัสกับวิถีชีวิตชาวบ้านด้วยแล้วก็ดูดดื่มในบรรยากาศริมคลองด้วยครับ
ครับ ก็ถือว่าที่มาเนี่ยมาไลฟ์ให้เพื่อนๆในสมาชิกแก๊งเนี่ยนะครับ ก็คือว่าในเนี้ยในจังหวัดนครปฐมเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่บอกว่ามีเสน่ห์อีกอย่างร่องเรือชมวิถีชุมชนวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
ครับ ครับ ครับ
และยังได้ มีการไปชมนาบัวใช่ไหม
นาบัว ครับ
และยังไปชมสวนกล้วยไม
กล้วยไม้
้ ทำน้ำฟักข้าว
แล้วก็สวนผลไม้รวม
สวนผลไม้รวมแบบนั่งไม่ใช่นั่งเรือนะครับนั่งรถอีแตน
รถอีแตนครับ
โอ้โห
เป็นรถที่เราใช้ในพื้นที่ทำนาแต่เรานำมาดัดแปลงเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นเต้นกับ
โอ้โห
การนั่งรถอีแตน
ครับ เป็นไงบ้างอ่ะตอนนี้คนมาเที่ยวกันเยอะไหมฮะ
ก็วันนี้ก็เยอะครับเพราะว่าเราเปิดทุกวัน
โอ้เปิดทุกวัน
เราเปิดทุกวันเปิดทุกวันครับ
อันนี้เราจะถึงแล้วฮะ
เราจะเข้านาบัวแล้วครับอันนี้เข้าคลองเล็กครับคลองปฐรูป2
อ๋อตอนนี้เราเข้าคลอง
เข้าคลองเล็กครับเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปแล้วก็ขึ้นไปเที่ยวชม
โอ้โหเข้าทางนี้เลย
ครับผม
มีไม้ตรงข้างหน้านี่ไปได้อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่นะชัวร์นะ <laughs> จริงเหรอ
ไปได้เลย อันนี้เราคลองสว่างครับ
<laughs> อ๋อเข้ากันอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้บรรยากาศนี่เดิมๆจริงๆฮะดูนะครับ วิถีชุมชนนี่ บ้านติดริมน้ำ
ครับ
เอ๊ะนี่มันจะไปออกไอ้ที่เราเคยทำไอ้นี่บอกว่าบิ๊ก น้องที่เคยไปทำใช่ป่ะ เหมือนมันคุ้นๆเคยๆไงไม่รู้
ใครมา
ไปทำสวนเกษตรอินทรีย์อะครับผมเคยมาอ่ะ สวนชมพู่แล้วก็อีกอันหนึ่งอะล่าสุดอะ ชื่อคุณอะไรนะเนี่ยน่าบ้านเขาจะอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> เหรอ
ผมก็ ถือว่าได้มาชมบรรยากาศแบบเดิมๆวันนี้ก็เลย
เหมือนเดิม
เอามาฝากครับนั่งเรือ
ครับ
ชมวิถีชีวิต
คนริมคลอง
ที่ คนริมคลอง
ครับ
ที่อำเภอ
พุทธมณฑลครับ
พุทธมณฑลครับถ้าไงก็วันนี้เดี๋ยวเจออะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะไลฟ์เข้าไปในแก๊งต่อนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยเอามาฝากครับก็ใครอยากจะมาสัมผัสแบบไลฟ์สไตล์ที่ผมพามานี่นะก็มากันได้ที่
คลองมหาสวัสดิ์
ชุมชน คลองมหาสวัสดิ์ครับ
บ้านวัดสุวรรณ
บ้านวัดสุวรรณเอาง่ายๆครับถ้ามานะเข้ามาหาวัดสุวรรณารามอย่างเดียว
ครับ
อยู่หลังวัดเจอเลย
ครับใช่ครับ
และยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วย
โอเค
ลูกสาวสวย
โอเคครับ
ลูกสาวใครครับ
<laughs> ลูกสาวผมเอง
<laughs> โอเคครับผมโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ